ล่าสุดพี่น้องเกิดอีหยังขึ้นกับอาระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินได้ออกมาโพสต์เดือดเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมา แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังพ่อใหญ่คำผาน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่ากับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผาน
แม่น
เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องสำหรับอาระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินวังหันพึงสิปล่อยคลิปเพิ่นไปพ่อใหญ่พ่อใหญ่คำผาน
อืม
เกี่ยวกับมื้อคืนนี่เนาะไปรับเชิญบนเวทีของหมอลำเพชรลำเพลิน แล้วเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่น้อง อาระน้อยได้ออกมาโพสต์ว่าจังซี่ อันยายที่มาเม่นนี่ สงสัยบ่เคยมีพี่มีน้องเพิ่นว่าบ่เคยมีลูกมีหลานบ่เคยมีความฮักแบบบริสุทธิ์ ในสมองมีแต่เรื่องอัปรีมีแต่เรื่องเดียวหมกมุ่นแล้วใส่ร้ายเฮาอีก
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยแฮชแท็กประเด็นที่สอง ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เจ้าเป็นโรคซึมเศร้าย้อนพวกข่อยติเอื้อยว่าซั่นอันนี้คือคำถามเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
นั่นก็คือสืบเนื่องมาจากมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งพี่น้อง เพิ่นได้เข้าไปคอมเมนต์ในช่องของอาระน้อยกาฬสินธุ์นี่ล่ะ ว่าจังใดติพ่อใหญ่ผาน
อืม
ระน้อยขอบอกนะ ต่อไปถ้ามาบ้านน้องอุ๋งอิงอย่ากอดน้องเกินไป มันบ่แม่นกอดแบบอากับหลาน นี่คือกอดแบบแนบแน่นยิ่งกว่าคนฮัก มีหนำซ้ำการไปบ้านน้องเฮ็ดให้ YouTube ท่านหนึ่งถึงต้องมีดราม่าจน YouTube ท่านนั้นต้องมีปัญหาคิดหนัก นั่นคือขออนุญาตเอ่ยถึงอ่านั่นคือดีเจสาวน้ำยืน ทุกคน อีหยัง นั่นคือดีเจสาวน้ำยืน คุณกอด น่าสิว่าแน่นนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าคุณกอดเน่ไปนะ น่าจะบอกมาตอนที่ย่างบ่ได้ออกจากสาวน้อย คุณเจกว่าซั่นอ่าน่าสิว่าคุณเจอนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
คุณเจออุ๋งอิงที่ไร่มือนี่ไวมากเพิ่นว่า จับน้องทันทีเลย ทุกครั้งเลย สงสารดีเจสาวน้ำยืน เอกอภิวัตรกับไปโพสต์ว่าบ่เซฟแต่งภาพให้น้องบางเลย ไปกันใหญ่ทั่วโลกดีเจสาวน้ำยืน จนตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะ คุณระน้อยและเอกอภิวัตรขออนุญาตเอ่ยเว้าถึงพี่ดีเจสาวน้ำยืนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในโพสต์นี้เพิ่นมีการอ้างถึงพี่ดีเจสาวน้ำยืน
อืม อืม
แล้วเป็นจังใดพญาคำผานเรียกว่าผู้ใดที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องตอนนี้หลายๆคน
อืม
จังใดล่ะถือเพลงเล่ง
อืม
บ่ว่าสิเป็นก้อนหน้านี้เป็นแม่ฮักบุรีรัมย์ก็ยังเคยถือมาแล้วแม่นบ่อันนี้คืออากับหลานพี่น้องสำหรับอาระน้อยกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงความฮักมีหลายรูปแบบ
อืม อืม
ผู้ใดก็เบิ่งออกสำหรับอาระน้อยกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจังใดมันก็เป็นในเชิงชู้สาวบ่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
พี่น้องแม่นบ่
อืม
อ่าพญาคำผานคิดว่าจังใดคะน่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่าที่จริงแล้วเรื่องประเด็นเกี่ยวกับอ่าของพีดีเจน่ะ
ค่ะ
มันมีที่ทาวาสีลงไทายลงเอยด้วยดีแล้ว แต่ว่าพ่อตั้งแต่มีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมาพี่น้อง
ค่ะ อืม
ก็อยากให้พี่น้องแยกแยะเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือพี่ดีเจก็คือจบไปแล้วเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าผู้ที่เอามาคอมเมนต์นี่ก็คือมีอ่านอ้างถึงมีการอ้างถึงพี่ดีเจสาวน้ำยืน
อืม อันนี้คือว่าในส่วนของพี่ดีเจสาวน้ำยืนบ่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นมีการอ้างถึง
อืม แมน อืม
นี่ล่ะ ซึ่งตอนนี้เฮาขอไปเบิ่งคือจังพี่ดีเจสาวน้ำยืนสภาพจิตใจเพิ่นก็น่าสิดีขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ในส่วนที่ว่าเพิ่นอ้างถึงพี่ดีเจสาวน้ำยืน
อืม
แล้วถ้าสิเว้าเนาะสำหรับอ่าอาระน้อยเพิ่นได้ถามว่าอ้าวเป็นโรคซึมเศร้าย้อนพวกข่อยติเอื้อย
อืม อืม
โรคซึมเศร้าพี่น้องมันบ่ได้เกิดขึ้น
อืม
มื้อหนึ่งมื้อเดียว
อืม
สะสมมื้อนั้นมื้อนี้สะสมมื้อนั้นมื้อนี้
อืม
บางคนแรมปีหลายสิบปีก็มีจนเกิดเป็นภาวะความเครียดเนาะ
อืม แมน
มันบ่แม่นว่าเออคลิปเดียวโพสต์เดียวมื้อเดียวสิเฮ็ดให้เป็นโรคได้
แมน
อ่าบางคนคือว่าอยู่กับโลกโซเชียลเห็นหลายๆคนเห็นหลายๆคนจนตอนนี้ข้อยเริ่มสงสัยเจ้าของพ่อใหญ่
ว่า
ว่าข้อยเป็นหรือยัง
อืม
อืมนั่นล่ะพี่น้องมันบ่แม่นว่าสิเกิดขึ้นมื้อนึงมื้อเดียว
อืม โอ้ยเนาะ
แล้วสำหรับอาระน้อยกาฬสินธุ์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอ่อความฮักคือจังเวลาที่เพิ่นเห็นกันจังซี่น้องก็มีการหยอกกันอันนี้แล้วถ้าเฮาสิไปเพ่งเล็งว่าผู้ใดใกล้ชิดกับน้องจังซี่แหมแล้วก็สิไปหาตั้งแต่ดราม่าให้เพิ่นจังซี่ต่อไปมันสิบ่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้น้อง
อืม อืม แมน แมน อ่าสำหรับเรื่องประเด็น
ค่ะ
พี ดี เจ ก็จบไปแต่ว่าประเด็นนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหม่ประเด็นที่สองซึ่งก็คืออ่ามีการพาดพิงมีการตำหนิไปทางอาลาน้อยอ่า
อืม ค่ะ อืม
แล้วอาลาน้อยที่ออกมาตอบนี่ก็คือมาตอบสำหรับคนที่คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อเราต้องแยกแยะแล้วพอตั้งแต่อาละน้อยเอาคอมเมนต์นี่ออกมาโพสต์โดยมีการปักหมุดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ อืม
เอฟ ซี แฟนคลับว่าจังไดแน่
ว่าจังใดพ่อใหญ่ผาน
อ่าบ่ว่าสิเป็นทางด้านอ่าน้องน้ำเพชรสตูดิโอเด้อพี่น้องเนาะสติเพิ่นว่าสติสติอืมน้องอุ้มอิ่มแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะเพิ่นว่าอ่ากำลังใจอาละน้อยเออเงือสมองอ่าอู้ยเป็นกำลังใจให้เด้ออ่าละน้อยเอ้ยเพิ่นว่าจังซี่อ่าฟังเลยครับเข้าค่ายเลยแบบนี้ก้าวหาอ่าเฮาเฮ็ดให้เฮาเสียหายอ่าจังซี่กะอ่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งความคิดเห็นนี่หลายแห้งซึ่งถ้าสิบอกไปแล้วอาละน้อยเพิ่งจะอ่ามีการโพสต์นี่เมื่อสิบเก้านาทีอ่าซึ่งตอนนี้สิบเก้านาทีแต่คอมเมนต์นี่เป็นจำนวนมากพี่น้องซึ่งก็เว้าไปในทิศทางเดียวกันก็คือมีการตำหนิคนที่เข้ามาคอมเมนต์อืมนี่ล่ะพี่น้องเพราะหยังอ่าเพราะว่าการที่เขาไปคอมเมนต์แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมันมันก็เฮ็ดให้คนที่บ่ฮู้เขามองให้เสียหายเออแต่ว่าสำหรับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับเฮา สาวน้อยจังสี่เฮาก็ฮู้ดีว่าอาระน้อยคิดยังไงกับน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งคิดจังไดกับอาระน้อยทั้งคู่คืออากับหลานฮักห่วงใยกันแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
อากับหลานแบบเด็กน้อยกับผู้ใหญ่
คือจั่งอาระน้อยเพิ่นว่านั่นล่ะ
อืม
คือจั่งเอ่ออิหยังล่ะเพิ่นว่าเอ่อบ่เคยมีลูกมีหลานบ่ติอ่าบ่เคยมีความรักแบบบริสุทธิ์
อืม
ในสมองมีแต่เรื่องอัปรีย์เพิ่นว่าอ่ามีแต่เรื่องเดียวหมกมุ่นแล้วใส่ร้ายเฮาอีกอ้าวอันนี้ก็เข้าใจทุกบรรทัดที่อาระน้อยเพิ่นพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่น
อ้าวก็ส่งกำลังใจนั่นล่ะพ่อใหญ่คำผานสำหรับอาระน้อยอ่าบ่ว่าสิเป็นอาระน้อย
อืม
เอกอภิวัฒน์พี่ดีเจสาวน้ำยืน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นแม่นบ่เฮาเป็นคนสาธารณะอยู่กับโซเชียลก็ต้องหลีกเลี่ยงบ่ได้หรอกพ่อใหญ่คำผานเกี่ยวกับคอมเมนต์แบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าเฮาสิตั้งรับแบบใดเท่านั้นเอง
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็เห็นใจน้องอุ๋งอิ๋ง
ก็ขอให้ผ่านไปได้ค่ะ
นำอยู่เด้ถ้าสิเว้าไปแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่น่าน่าเห็นใจแฮงแม่น
อยู่ซื่อๆสิเว้าไปแล้วคือว่าอยู่ซื่อๆก็มีตั้งแต่เรื่องเข้ามาแม่นบ่อ่าถูกพาดพิงถูกนู่นนี่นั่น
อืม แม่น
หลายๆสิ่งหลาย
อืม
ๆ อย่าง ทั้งๆที่ว่าน้องก็บางเทื่อน้องบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าเกิดมีอ่าคนพาดพิงถึงน้อง
อืม อืม อืม
หลาย ๆ เหตุการณ์พี่น้อง
แล้วก็มันเป็นการกดดันให้กับอ่าน้องแล้วก็อีกหลายๆคนพี่น้องแทนที่เพิ่นสิอยู่แบบพี่แบบน้องในองค์กรเอ่อจั่งซี้พอมาอ่าคอมเมนต์แบบนี้มาจั่งซี้จั่งซั้นกลายเป็นว่าคนที่อยู่รอบข้างน้องต้องระมัดระวังบ่กล้าเข้าไปแม้ว่าอยากไปส่งกำลังใจ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เอ่อสิจับมือถือแขนยังบ่กล้าเลยพี่น้องถ้าไปคิดเบิ่งภาพรวมๆเนาะ
อืม ค่ะ
คนเฮามันอยู่ในสังคมมันมีสังคมมันมีครอบครัวมันมีคนที่ใกล้ชิดมันมีคนที่เฮาฮักเอ่อแล้วการกอดการหยังถือว่ามันเป็นการแสดงความฮักอีกรูปแบบหนึ่งเอ่ออันนี้ต้องแยกแยะอืมถ้ากอดแบบหนุ่มสาวมันก็อีกจังหนึ่งพี่น้องเออแต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งน้องก็ยืนยันชัดเจนแล้วน้องก็คือยังเป็นเด็กน้อยอยู่เออเรื่องเนื้อคู่เรื่องความฮักบ่ทันขอเว้าถึงประเด็นนี้บ่อยากให้เกิดขึ้นเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผ่านมากลายเป็นประเด็นย้อนมีคนคิดแบบนี้หลายๆคนถือถือไปเบิดคนที่อยู่รอบข้างน้องเขาไปใกล้น้องกับบ่ได้เขาไปเล่นน้ำน้องกับบ่ได้นี่น่าเห็นใจอีหลี
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม คือจั่งพี่น้ำเพชรสตูดิโอเพิ่นว่านี่ล่ะสติห้าห้าเพิ่นว่าอ้าวนั่นล่ะพี่น้องคอมเมนต์อีหยังก็สตินิดนึงเนาะพี่น้องเนาะให้เกียรติกันดีกว่าพี่น้องนั่นล่ะอ้าวจังซั่นบ่พ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม อืมแม่น แม่น
สำหรับคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ